อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คุณหมอสุภกิจศิริรักษ์กร แถลงถึงการเฝ้าระวัง สายพันธุ์ BA.4 BA.5 เนี่ย คุณหมอสุภกิจบอกว่า จากการ ตรวจหาสายพันธุ์ย่อยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา เอากลุ่มตัวอย่างมา 948 รายเนี่ย พบว่ามันเป็น BA.4 กับ BA.5 สองตัวนี่รวมกัน 489 นะครับ นี่เกินครึ่งเลย อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเก่าครับ BA.2 447 ฉะนั้นจะเห็นว่า BA.4 กับ BA.5 ตอนนี้ มันมาแรงครับ ฉะนั้น เมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ คุณหมอ สุภกิจบอกว่า คาดว่าอีกไม่นาน ไอ้เจ้า BA.4 BA.5 เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะครองการติดเชื้อในประเทศไทยแล้วครับ ถามว่า แล้วแนวโน้มมันจะรุนแรงแค่ไหน อันนี้ยังตอบไม่ได้ ชัดหรอกครับ เพราะว่ากลุ่มตัวอย่าง ที่เก็บมาเนี่ย มันยังน้อยไปหน่อย คือในกลุ่มที่มีอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตเนี่ยเอาตัวอย่างมา 11 ราย ฉะนั้น ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้มาก สิ่งที่จะทำตอนนี้ ก็คือให้บรรดาโรงพยาบาลต่างๆที่มีคนไข้ที่ต้องช่วยหายใจเนี่ย หรือแม้กระทั่งอาการหนักปอดอักเสบเดี๋ยวช่วยส่งตัวอย่างมาที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้มากกว่านี้หน่อย มันจะได้มีข้อมูลที่แม่นยำมากกว่านี้ นะฮะ